วันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา นายสุพิศาล แพลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดชุมพร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องพุทธพิชยา โรงแรมนานาบุรี จังหวัดชุมพร โดยมีว่าที่ร้อยตรีกิตติภพ รอดดอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม วันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองรับรองมาตรฐาน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมคัดกรอง มยส ทั้งหมด สิบหก แห่ง ณ ห้องประชุมเกาะพิทักษ์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายอภิชาติสารบัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพิศาล แพลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส ร่วมการประชุมศูนย์อำนวยการติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชา กระทรวงแรงงานครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดชุมพร ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายสุพิศาล แพลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวนายนา ใยบัวทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข สี่สิบเอ็ด ช่วงตัดทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แยกวังตะกอ ถนนประชาอุทิศ ณ บ้านกลางสวนรีสอร์ท อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร โดยมีนายจิรศักดิ์แสงหอย นายอำเภอหลังสวนเป็นประธาน วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายสุพิศาล แพลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิตสมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอ ผู้บริหารท้องถิ่น และภาคเอกชน ครั้งที่ แปดทับสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ด ศาลากลางจังหวัดชุมพร ชั้น สี่ ทั้งนี้เพื่อมอบนโยบายและข้อสั่งการปฏิบัติราชการ พร้อมติดตามผลการดำเนินงานราชการและกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆ โดยมีนายเทียนชัยชูกิตติวิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานการประชุม วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุพิศาลแพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวทิวาวรรณเชิดเกียรติสกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการคณะอนุกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพร ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีว่าที่ร้อยตรีกิติภพรอดดอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานการประชุม วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา นายสุพิศาลแพรลือ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิตสมพงษ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัด จังหวัดชุมพร ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมเกาะมัตราชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดชุมพร โดยมีนายอภิชาติสาราบัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานการประชุม สรุปผลการรับคำร้อง ครเจ็ด และผลการวินิจฉัยคำร้อง ครเจ็ด ประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับคำร้อง ครเจ็ด จำนวน สาม คำร้อง นายจ้าง สาม คน ลูกจ้าง สาม คน เป็นค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบหก บาท ค่าล่วงเวลา หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า บาท ค่าทำงานในวันหยุด สองพันสี่ร้อย บาท ค่าล่วงเวลาในวันหยุด สี่พันห้าร้อย บาท หลักประกันการทำงานที่เป็นเงินสด สองพัน บาท รวมจำนวนเงินทั้งหมด สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เงินที่ลูกจ้างได้รับ ไม่ต้องออกคำสั่ง หนึ่ง คำร้อง สิทธิประโยชน์ของลูกจ้าง หกพันสามร้อย บาท วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบ คกหนึ่ง ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้จังหวัดชุมพร และศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มีนายจ้างจำนวน เก้า คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด สิบหก คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบแปด คน สัญชาติเมียนมาจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน หกสิบสาม คน และสัญชาติลาวจำนวน สี่ คน